ตลาดท้องถิ่น
ตลาดทั่วไป
ขายทั่วไป
Yeah.
60
Yeah, 60
ก็ถือว่าโอเค
1 kilo. Yeah, okay. Yeah, it's good.
60 บาทต่อกิโล
Yeah.
อยู่ที่ด่านช้างสุพรรณบุรี
Yeah, ใช่ Yeah.
ทางนั้นกำลังเขาก็ปลูกเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนี้ทั่วไป แต่ว่าบ้านเราเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยยังมีน้อยอยู่ ปลูกองุ่นเนี่ยนะส่วนมากก็ทั่วประเทศเลย ตอนนี้กำลังเริ่มปลูก เพราะว่ามันมองว่าบางคนมองว่าปลูกองุ่นบ้านเรามันจะปลูกได้ไหมปลูกได้เหรออีสาน คือตั้งแต่ก่อนน่ะ ส่วนมากก็จะปลูกทางเหนือ ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวตอนเนี้ยเพราะว่าตามภูมิอากาศเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็ส่วนถ้าประเทศนอกอะยังมิสเตอร์อะไรนะ
นิวซีแลนด์ลีครับ
อ๋ออยู่นิวซีแลนด์ใช่ไหมนิวซีแลนด์เนี่ยอากาศมันเย็นประเทศนอกอะหนาวมันจะได้ทำได้ปีละครั้ง แต่ว่าผลดีของเขาคือเขาไม่ต้องสะสมอาหารเหมือนของเรา ถ้าอากาศเย็นนะการสะสมอาหารของต้นไม้จะได้ดี แต่ของเราเนี่ยคือได้เปรียบก็คือว่าปีละสองครั้ง แต่เราต้องสะสมอาหารนะ
<clears throat> New Zealand only one harvest a year.
นิวซีแลนด์เก็บเกี่ยวได้ปีละครั้งเท่านั้นใช่
Yeah.
นิวซีแลนด์นะมัน